งบน้อยอยากผ่อนต้องใช้อะไรบ้าง มาดูคลิปนี้เลยค่ะ งบน้อยอยากผ่อนที่ยูเฟนมีแบบวางดาวรับเครื่องเลย ก็คือมีเงินก้อนตามราคาดาวมาวาง ก็ได้เครื่องไปใช้เลยค่ะ เริ่มดาวที่ สี่พันเก้าร้อย บาท ส่วนถ้าใครอยากผ่อนไปใช้ไป แบบส่งยอดทีละ หนึ่งร้อย สองร้อย ทางยูเฟนก็มีบริการออมดาวค่ะ ในแอป ufriend โหลดได้เลย และบริการนี้ของเราไม่ต้องลุ้นอนุมัติเหมือนเจ้าอื่นๆนะคะ ของเรามียอดออมดาวที่ชัดเจน ราคาไหนราคานั้น แล้วตอนออมดาวอยากเปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนสี เปลี่ยนสเปคเครื่อง สามารถทำได้เลยในแอป ufriend ค่ะ แถมยื่นเอกสารก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่มีบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน ถ้าทำงานอิสระ นักศึกษา รับจ้างไม่ประจำ ที่ไม่มีสลิปเงินเดือน ใช้รายการเดินบัญชี สาม เดือน ยื่นได้ตามปกติค่ะ แค่บัตรประชาชนก็ผ่อนได้ค่ะ แถมเราก็อนุมัติไวใน หนึ่ง วัน แต่ถ้ามั่นใจว่าเอกสารครบถ้วนจริงๆ บางเคสได้เครื่องไวภายใน สอง ชั่วโมง นับจากที่ลงทะเบียนค่ะ ย้ำว่าต้องลงทะเบียนครบจริงๆนะคะ ถ้าสนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend สามารถทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ